จะเป็นผมเนาะวันนี้ใน map นารูโตะ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่คือล็อกลีไอ้เหี้ยแหละ แบบ อ่าผมจะมารีวิวตัวใหม่คือล็อกลี แล้วผมไปดูหน้าปกมาแล้วเพื่อนผมลองเล่นละ มีการ rework อะไรตัวใหม่นิดนึง โอเคแต่มาดูท่าของนี่ก่อนท่าแรก ภาพสวยขึ้นนะเนี่ย ไอ้ท่าเนี้ย ตัวเนี้ยเพื่อนใช้ไม่งั้นไม่จะเลยเหมือนกูตะเกีย เออ เมา ใช่ นี่คือท่าหมักเมา อืม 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 เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะทำให้มันเต็มเอง เออแบบแมวแบบแมว มีการ rework ท่าของนารูโตะใหม่ ใช่มา rework ใหม่ทุกท่าเลย ไม่เนี่ยไม่ rework ดีแล้วเพราะอันเก่าเนี่ยไม่เหี้ยอะไรไม่รู้ กระสุนก็ใจเหี้ยอะไรไม่ชาร์จได้แล้วก็กลายเป็นสีแดง เอ้ยแบบแมวแบบแมว แต่ไม่รู้ว่าซาสึเกะมัน rework ใหม่ไหม ไม่รู้ว่าซาสึเกะเป็นแบบเดิมอยู่อะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ทราบได้ ผมไม่เคยรีวิวซาสึเกะ เคยแต่มันเป็นเวอร์ชันเก่า ไหนลองให้กูทำนี่ ยังมีแค่ เหมือนเดิม ที่เหมือนที่มีเหมือนเดิมคือท่าใหม่ ของนารูโตะ rework ไม่รู้ว่าท่าใหม่นารูโตะมีไหม นี่มันล็อกลีหรือไซตามะแม่งต่อยรุ่น เอ้ยมันมามันมา อืมอืม เฮ้ย นี่เดี๋ยวเวลาไปยังล่าง ว้าวรอบสีแดงเฮ้ยมีท่าใหม่เพิ่มมาด้วยตอนที่ลองเล่นนะมีแค่ไม่กี่ท่า อืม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  เฮ้ย สี่สองเฮ้ย วันสองสามคนอืม โดนจ้องกระโดดจ้องกระโดดจ้อง ฮึดนี่ อืม เฮ้ยเอ้ยเอ้ย น้ำพุ เออไฟ มีแอนิเมชันด้วยโอ้โห ฮะ ฮะ โอ้โหเย็ดเค เคค้างอยู่บนอากาศ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นะเพื่อนกูค้างอยู่บนอากาศเหมือนกันแล้วเนี่ย หรือว่ากูตาฝาดไปวะ อาจจะเป็นที่กูตาฝาดไปก็ได้ ใช่ไหมชิมี ถ้ามันมีเนี่ยมาใหม่สามห้า นี่ก็ซาสึเกะนี่ก็ต้องมีด้วยดิ อย่าบอกนะว่า ผมรู้ใช่ไหมกูจะพูดอะไร รีวิวใหม่ทั้งหมด เอาไปครับ เออแบบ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  ไม่ยัง ลงไปละ โอ้ย อืม ไม่ยังครับ กูกระเด็นเลย อืม อืม เรา ไม่ยัง อืม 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 กระเด็นอย่างไกลอะ จะไปตอนที่เต็มเลยแล้วกันผมเพิ่งค้นพบว่ามันสามารถกากาได้ด้วย ท่าเนี้ย อืม แล้วท่าที่สองมันก็มีด้วยแต่ท่ามึงจะนานไปไหนวะ ระยะมันต้องไกลมากอยู่ อืมเนี่ยแหละ กากา พวกตัวได้ อืม โอ้ย นะ เฮ้ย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  ย่า ว้าวว้าวว้าว เอาเดี๋ยวกันเฮ้ยไป ไปยัง อะ เป็นเนี้ย อืมบักด้วยนะ อืม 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 วิชาตาย อืม คือนารูโตะมัน rework ท่าใหม่หมดเลยเห็นไหมไอ้ตรงท่าชาร์จ สุก็จักก็ไม่มีแล้ว อืม แต่ก่อนมันจะเป็นแบบ แบบแต่ก่อนนะแต่ อืม อืม โอ้โห อืม เปรี้ยงโอ้โห ฮึดวาสังงัน โอ้โหยังไม่ตายอีก เปรี้ยง น่าจะตาย โอ้โห กู อืม อืม โอ้โห ชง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  อืม หมัดไปทีมันคว่ำเลย อืม ถ้าถือว่าไกลอยู่ อืมสวยจัด ร้อยกระเด็นเป็นจังหวะเลยว่ะ แล้วถ้าชิโนริมันจะ rework ใหม่ไหม อันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันอะแต่ไม่เคยลองฮะ เดี๋ยวค่อยลองดูแล้วกัด ที่รีวิวในตัวอันตัวนี้เสร็จ rework มาใหม่ น่าจะเท่อะ อืม อืม ชิงชิงชงชง อืม ฟัดรัน สับเปี้ยง ว่าช่างนะ ถ้าเกิดว่ามันมีท่าใหม่เพิ่มมาก็ ก็ ตัวไปมาครับ โอเค เดิน ความโลหัน โอ้โห มีอย่าง ตูมกลายเป็นตัวพัน คุณรู้แล้วว่าโอ้โห อะไรวะมันแหลกเนี่ยมันแหลกอะไร น่าจะเป็นการเสกกระสุนกงจับมาเยอะๆละ โอเค กูตัดไปตอนที่มันเต็มเลยแล้วกัน ผมเพิ่งเจอท่าใหม่เนี่ย แล้วพี่ อืมมันปรึกษาไปยังไปยังอืม คือปกติมันน่าจะแบบตุ๊บแบบอะไรแต่นี้เปี้ยงปกติมันก็จะ มามาเลย น่าจะเกาะกันหมด นี่ก็ด้วย บน อะไรวันนี้ อืม โอ้ นั่นเสกสายฟ้ามาจากข้างบน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าของเก็บไปด้วย โอเค โอ้ย ไปกินต่อไปกันเลยดูแบบรู้สึกเคยชิน ฮะ ตอนนี้ใน map จูสึไคเซนตอนนี้ map จูสึไคเซน นิวเมง และ หมาป่า อ๋อไม่เอาตัวข้างๆใช่ไหม ท่าที่สองอืม ท่าที่สาม ท่าที่สี่ อืม อืม ซึ่งมันต้องรีวิวไอ้ตัวนี้ใช่ไหม ซึ่งมันต้องฆ่าบอส โอ้โหที่จะมายุ่ง เปี้ยง หาย อุ้ย อืม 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 แรงมาก เข้าเรื่อง โอ้โห อืม อืม กำแพงใจ มันจะมาก็โอ้ โห เรียบร้อย ที่สอง อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม รออยู่เลยพวกมึง โอเคหมดละ โอเคไป map ต่อไปกันเลย มีแค่นี้จบดราก้อนบอลฮีโร่ตัวของฟรีเซอร์ นี่อยู่โดมโกโจหรือเปล่าเนี่ยไม่ ขั้นแรก มันเกิดอะไรขึ้น เนี่ย สี่ อืม โอ้โหตายแบบนี้เลยเหรอ มันเป็นมันแบบเพื่อนผมดูสิ
ผมใช้งาน
ตัวต่อไปที่จะอัปเดตมาคือ มาดูแบบ แรก และนี่คือเราอยู่นอกโลก โอ้แต่มันไม่สี่ map บางคนรู้ map มั้ง อืม
เนี่ยชาตินี้แล้วเสีย
เอามา
ชาติหรือเปล่า
ก็ไม่รู้จะขึ้นเลย มันแปลกๆถ้าสองกดค้างได้ ท่านี้เหมือนตอนที่ใช้กับคุเรลินเลย ตุติมัก เออ นะ อืม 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 แปลงร่างใช่ไหม อืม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  แปลงร่างเป็นตัวสีทอง พอวะ โอ้ โอ้ต้องอืม โอ้ โอ้ก็ได้อย่างไกลเลย เดินดิ อืมยังไม่ตายด้วย เฮ้ยเฮ้ย หางมันงอกไปจากไหนวะตัวกู แม่ง พี่เสื้อไม่ใช่ห้าหมดเลยกลัวฉันแม่งจะตายเนี่ย เออ โอเค ขอจบคลิปนี้ครับบาย มีอัปเดตแค่นี้แหละบาย